ดูธนบัตรแล้วก็มาดูเหรียญกันต่อค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญห้าสิบอ๋อเหรียญสตังรู โอ้เหรียญสตังรูโอเคเหรียญสตังรูเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์เหรียญลูกเสือห้าบาทเหรียญห้าสิบบาทอ่ะเรามาไล่กันตอนแรกเลยเนาะเอาเหรียญนี้ เหรียญเหรียญที่ระลึก อ๋ออันเดียวกันอันนี้มั้งน่าจะใช่ น่าจะใช่ที่ออกมากระเบงแบงค์พร้อมกัน เจ็ดสิบปี อันนี้ครองราชย์เจ็ดสิบปี ฉลองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบปีค่ะครองราชย์เจ็ดสิบนั่นเองก็มีนะคะครองราชย์ห้าสิบครองราชย์หกสิบ แล้วก็มานี้ครองราชย์เจ็ดสิบ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าครองราชย์ เจ็ดสิบปีเหรียญนี้นะคะเคยมีราคาซื้อขายกันถึงสามร้อยกว่าเกินสามร้อยอะค่ะ นะคะช่วงที่พระองค์ สวรรคตใหม่ๆขายแพงมากนะคะเป็นหลอดมาหลอดหลอดหนึ่งก็ สิบเหรียญอันนี้รอเก้าเจ็ดสิบปีห้าเหรียญ เหรียญนี้จะค่อนข้างจะออกเยอะค่ะเยอะมาก มาดูต่อกันเหรียญ อะไรอีก อ๋อเหรียญเอาเหรียญนิกเกิลก่อนเหรียญนิกเกิลลูกเสือค่ะอันนี้จำนวนผลิตน้อยนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของอ๋อรองจากอะไรนะเอ่อ สยามิน นะคะเหรียญห้าบาทอันดับหนึ่งก็คือสยามินก็มาเหรียญนี้ค่ะ ลูกเสือก็เป็นอันดับที่สอง รองจากสยามินแต่เวลาเราจัดชุดนะเราจะไม่เอาสยามินมาใส่ใส่เป็นชุดหรอกนะสยามินเพราะเขาหายากน้อยเราจัดชุดเราก็จะเอาแค่ลูกเสือนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ของเหรียญลูกเสือเหรียญเหรียญเอ่อที่ระลึกหัวขึ้นก้อยเขาจะขึ้นค่ะเป็นปกติของเหรียญที่ระลึกเขาก็จะต้องขึ้นเหมือนกันแบบนี้นะคะถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนเขาก็จะสลับ เหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท เหรียญห้าสิบบาทนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบจริงๆปกติแล้วทีมงานป้านาถก็บอกว่าไม่ให้รับซื้อหกสิบให้ให้แลกเท่าหน้าเหรียญเพราะขายไม่ได้ป้านาถบอกไม่เป็นไรให้ราคาเหรียญให้คุณค่าของเหรียญเขาให้เป็นอะไรที่เขา เขาเป็นเหรียญน่ะ เราไม่ด้อยค่าเขาเนาะเราเราขายเขาเรารับซื้อสูงนะสักวันหนึ่งราคาก็จะต้องขึ้นถ้าถ้าแลกหน้าเหรียญได้แล้วก็เสียส่วนต่างแค่สิบบาทก็ไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นเหรียญรัชกาลที่หกนะคะ มหาวชิราวุธสยามินนะคะรัชกาลที่หก สยามรัฐหนึ่งสลึงเหรียญหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกค่ะรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท ค่ะ เหรียญหนึ่งสลึงนะคะหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อแปดสิบบาทมีมาขายได้นะคะสองหลึงหนึ่งบาทรับซื้อหมดเลยค่ะรับซื้อทุกเหรียญนะคะรัชกาลที่ห้าที่หกที่สี่รับหมดค่ะ มาดูกันต่ออันนี้จะเป็นสตังรูอันนี้จะเป็นรูเงินนะคะเหรียญสตังรูเงินรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท ค่ะอันนี้จะเป็นชนิดราคาสิบสตังค์สตังรูเงินเขาจะมีห้าตังค์สิบตังค์ยี่สิบตังค์นะคะสตังรูเงิน รับซื้อราคาเหรียญละห้าสิบบาทสตังรูนี่ค่ะเขาก็จะมีนิกเกิลมีทองแดง มีเงินอันนี้ก็จะเป็นทองแดงนะคะทองแดงทองแดงก็รับซื้อเหรียญละแปดบาท เนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะทองแดง สตังรูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาท ใส่ถุงคืนไว้จะได้ไม่ ลาเช็คอ่าสิบ สิบสตังค์เนื้อ เงินนะสี่เหรียญใส่ถุงเดิมไว้เพราะเดี๋ยวคิดตังค์จะได้ง่ายหน่อย จะได้ไม่หา ห้าบาทลูกเสือ สตังรูอยู่นี่ ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเนาะอ่ะมาดูหน่อยเนี่ยค่ะรับซื้อเหมือนกันนะคะ เหรียญละ แปดบาท มีกล่องมาหนึ่งกล่อง เหรียญเนื้อเงินแท้ ชนิดราคาหกร้อยบาท เป็นเหรียญที่ระลึก ร้อยปีแห่งวันพระราชสมภพค่ะพระบาท พระรัชกาลที่หกอะค่ะ ชนิดราคาหกร้อยบาท พระบาทสมเด็จ พระ พระ ปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ค่ะเหรียญเงินเขายังไงเขาก็มีคุณค่าในตัวของเขาอยู่แล้วเนาะ เพราะเขาเป็นเนื้อเงินเขาผลิตจากโลหะเงินแท้ ป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญอ่าเหรียญเนื้อเงินนะคะรัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หก ที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเนื้อเงินนะคะรับซื้อทุกทุกหน้าเหรียญทุกวาระนะคะราคาก็คุยกันค่ะแล้วแต่วาระแล้วแต่ละเหรียญค่ะราคาก็ตกถ้าเป็นวาระที่ผลิตน้อยหายากก็ราคาก็จะสูงถ้าเป็นวาระทั่วไป ที่ผลิตเยอะนะคะอย่างครบรอบโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะราคาก็จะ ไม่สูงค่ะเพราะจำนวนผลิตเขาเยอะเขาหาง่ายนะคะอย่างเหรียญที่ผลิตน้อยๆหายากก็จะมีราคาค่ะ นะคะป้านาถรับซื้อถ้าท่านใดต้องการขายก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูค่ะ ขั้นตอนนะคะไม่ยากเลยนะคะขั้นตอนการซื้อขายค่ะคือให้ถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายนะคะเพิ่มเพื่อนมาในแอปเขียวเพิ่มเพื่อนมาถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดูนะคะป้านาถเห็น แล้วให้ราคา ได้ราคาท่านได้ราคาแล้วเอ่อ ส่งของมาแบบนี้เลยนะคะส่งของมาของถึงป้านาถโอนเงินค่ะ นะคะส่งของมาของถึงโอนเงินให้เออเช็คก่อนค่ะส่งของมาของถึงนะคะเช็คของถูกต้องโอนเงินค่ะ แบบนี้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเออป้านาถเช็คเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวป้านาถก็โอนเงิน ค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน หรือจะมาหาป้านาถได้ที่ตลาดไทคลองถมนะคะจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มตลาดไทคลองถมเน้นย้ำคลองถมนะคะอังคารพฤหัสบ่ายโมงถึงสองทุ่ม